สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับดิฉันอีกครั้งหนึ่ง คลิปนี้ดิฉันก็มาปอกมะพร้าวให้ดูนะคะ ว่าการ ปอกมะพร้าวเนี่ย ดิฉันเนี่ยปอกอย่างไร ก็จะปอกแบบนี้ปอกด้วยความระมัดระวังเหล็กที่แทงไปก็แทงเบาๆ จิกลงไปเบาๆ เพราะว่าถ้าจิกลึกลงไป แทงลึกลงไปก็อาจจะไปกระทบกระเทือนรากหรืออาจจะไปโดนรากได้ ก็จะทำให้รากเสียหาย นั่นเองเนาะ ก็ค่อยๆทำกันใน การทำ อย่างนี้ การทำ ในช่วงนี้ระหว่างนี้ก็ต้องระวังรากกัน ต้องค่อยๆทำค่อยๆ เป็นค่อยไป ดึง ดึง การปลูกของดิฉันเนี่ยจะเป็นการปลูกแบบ ให้ชีวิตก่อน ให้เขามีชีวิตที่ เจริญเติบโต มันเหมือนกับว่าไม่เชิงเจริญเติบโต ให้เขาแบบ เหมือนแบบให้รากเขาเดินดีอ่ะ ให้รากเขาเดินดี ปลูกแบบให้รากเขาเดินดีก่อน แล้วค่อยทำให้เขาเป็นบอนไซ มันเป็นวิธีการที่แบบ เขาจะรอด เขาจะไม่ตาย เขาจะอยู่ กับ เราไปนานๆ จนกว่าจะแตกใบจริง นะคะ นี่ก็ปอกอีกลูกหนึ่ง ก็จะเป็นสี งอกออกมาเป็นสีเหลืองๆ แต่อาจต่อไปอาจอนาคตอาจจะเป็นสีน้ำตาลได้ ไม่แน่นอนนะ เพราะว่างอกแรกๆนะไอ้งอกสีน้ำตาลเนี่ย ไอ้งอกที่เป็นเหลืองๆเนี่ย บางครั้งบางทีกลายเป็นสีน้ำตาล บางครั้งบางทีเป็นเหลืองเขียว มันไม่แน่ไม่นอน แต่ถ้าเป็นสีส้มเนี่ย เขาแทงหน่อออกมาก็จะเป็นสีส้มเลยนะ อันนี้ก็เป็นเทคนิคในการที่แบบไปดูว่าเวลาเขาปอกขาย เวลาเขาปอกขาย เขาบอกว่าเป็นสีส้ม ก็ไม่ใช่นะคะ อันนี้ก็เป็นการมาบอกต่อทุกๆคนว่า เอ๊ะ เราจะโดนหลอกไหม ซื้อของเนี่ย เขา เอามาหลอก สีเราหรือเปล่า บางคนเนี่ย ไม่เคยสัมผัสต้นมะพร้าวก็จะไม่รู้ เขาบอกว่าสีส้มมันออกเหลืองๆอะ งอกมันออกเหลืองๆ ก็ เขาก็บอกว่าสีส้มอ่ะ เราก็เชื่อว่าสีส้มปลูกไปปลูกมากลายเป็นสีน้ำตาล ก็มี นะ นี่ก็ปลูกใส่กระถางเล็ก ดิฉันจะไม่ปลูกแบบขูดกะลา ขูดผิวนะคะ เอาผิวตรงนี้ไว้ก่อน เอาขุยมะพร้าวที่ติดกับกะลาเนี่ย เก็บไว้ก่อนเพื่อไว้ดูดความชื้น รักษากะลานั่นเอง ถ้าเป็นตอนที่ปลูกแรกๆ ดิฉันก็จะบอกว่าให้ฝัง เพราะว่าดิฉันได้ทำการเกลาเกลี้ยงหมดเลย แล้วก็ไปฝังดินจนมิดชิด แล้วทีนี้มันก็มีเทคนิคนี้ขึ้นมาอีก ก็ไม่เกลา เพราะว่าอยากจะโชว์กะลานั่นเอง ก็เป็นการแบบว่าปลูกแบบจัดทรงไว้ก่อน จัดทรงไว้ก่อนตอนนี้ นี่ฉันอยากจะได้ทรงนี้เป็นการโชว์กะลาแบบนี้ก็ปลูกแบบนี้นะ ปลูกแบบไม่เกลากะลาให้เกลี้ยง ไม่ต้องเกลาเลย เพื่อให้มีตัวดูดซับความชื้นไว้ก่อน เวลาเรารดน้ำกะลามีความชื้นดี บอกได้เลยว่าจะทำให้ต้นมะพร้าวเนี่ยของเราเนี่ยงามดีมาก รากก็เดินได้ดีมาก อันนี้ก็รดน้ำไปต้นมะพร้าวเนี่ยเป็นต้นไม้ที่ตายยากนะ ตายยากอายุยืน แต่สิ่งที่ทำให้ทุกคนเนี่ยรู้สึกว่ามันตายง่ายเนี่ย เป็นเพราะว่าเลี้ยง ลืมพื้นฐานเดิมที่เขาเคยอยู่ ลืมพื้นฐานชีวิตเดิมที่เขาเคยอยู่ เขาเคยอยู่แบบธรรมชาติ มีสายลมแสงแดดจัด แต่เวลาเอามาทำบอนไซมะพร้าวปุ๊บ หลายๆคนมักจะเอาไปไว้ในร่ม เพราะว่ากลัวกะลาจะแตก กลัวกะลาจะร้าว ปัญหานี้มันก็แก้ได้ด้วยการปลูกแบบนี้เลยนะ ปลูกแบบเราได้รักษากะลาไปด้วย แล้วเราก็ได้ต้นสวยด้วย มันเป็นอะไรที่เราได้พร้อมกัน แล้วมันง่าย มันง่ายต่อการทำ มันง่ายต่อการเลี้ยง เราจะโชว์กะลาในตอนที่พอในช่วงเนี้ยกะลายังมีความชื้น ข้างในเนี้ย เวลาพอต้นเขาสูงขึ้น ต้นเขาเริ่มมีใบมากขึ้น ทางเขาแตกมากขึ้น เขาก็ เราก็จะสามารถที่จะเกลาให้เกลี้ยงได้ เกลากะลาให้เกลี้ยงได้นั่นเอง แล้วไม่มีการร้าวและแตกด้วย อันนี้ก็สามารถเอาไปเลี้ยงในกลางแดดได้เลย ไม่แตกนะ แต่ความชื้นต้องได้นะ น้ำต้องได้ มันต้องมีน้ำที่แบบว่า ที่ขุยตรงกะลาเนี่ย ขุยตรงกะลาเนี่ยเขายังแบบว่าดูดซับน้ำได้ อันนี้คือไม่แตกแน่นอน คือมันจะเป็นการที่แบบให้ความชุ่มชื้น กะลาไว้นั่นเอง นะ ก็ปลูก2ต้นให้ดูเลยนะ มันเป็นการปลูกที่ง่ายมากๆ แล้วก็จะทำให้ชีวิตเขา อยู่กับเราได้นานมากๆด้วยทีเดียว นะคะ ก็ลองทำกันแบบวิธีง่ายๆ นี่ก็รอให้เขาแบบแตกใบ ตอนนี้ก็3 ปีกว่านะคะ กล้องไม่ชัดเท่าไหร่ นี่รากใหม่ก็เริ่มแตก อันนี้ก็มีรากหลายชั้นแล้ว เราก็จะเลี้ยงฐานรากหลายๆชั้นเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ เห็นไหม ก็จะเป็นทรงพุ่ม สวยงาม